ที่นี่
วัด
วัดม่วงคำ
ม่วงคำ
อำเภอ
อำเภอภูกามยาว
คำยาว
จังหวัด
พะเยา
พะเยา
ถึงเราอายุเยอะเราก็
มีความสามารถค่ะ
มีความสามารถอ่า อ่า
พวกเรา
ไม่เป็นภาระต่อลูกหลานอ่า อ่า
พวกเรา
ยิ่งแก่ยิ่งแกร่ง
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
นี่ก็เป็นอีก ผลงานหนึ่งนะครับ ของพี่น้องพี่ป้าน้าอาเรา ถือว่าเป็นผู้อาวุโสประจำหมู่บ้าน ที่วัดม่วงคำแห่งนี้นะครับอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ กระเป๋าพลาสติกเนาะ ที่พวกท่านทำขึ้นมาเนี่ยใครมาสอนครับ
ของกศนค่ะศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนค่ะ
กศน เขาอยากให้ท่านมีอาชีพ
เจ้ามีมีอาชีพเสริมจากการทำนาแล้วแม่บ้านไม่มีงานทำอะไรเลยมามาสอนตะกร้าทำ
อ่าแล้ว มันโอเคไหม
โอเคค่ะ
เนาะ
กำลังเพิ่งเพิ่งฝึกทำก็ได้ขายแล้วแต่ยังไม่มีออเดอร์แต่ขายตามหมู่บ้านงานกินข้าวสลากเขาก็มาสั่งทำเป็นตะกร้ากวยสลาก
อ่า อ่าอ่าอ่า นั่น เนาะ
ค่ะ
<laughs> เออดีใจไหมเลยคนยังเห็นความสำคัญของเรา
ดีใจค่ะจะได้มีโอกาสตีตลาดให้หน่อยค่ะจะฝากด้วยแบบให้ตีตลาดตะกร้าให้หน่อยเพราะ
อ่าอ่า อ่า
เพิ่งหัดทำเพราะว่า ช่วงทำนาแล้วแม่บ้านไม่มีงานทำเขาเลยกศนเห็นความสำคัญเลยส่งเสริมด้านนี้มาฝึกทำเพิ่งหัดทำไม่นานได้สองเดือนกว่าก็ตีตลาดได้อยู่
อืม อ่า อ่าอ่านะ ครับครับไม้กวาดนี่ก็อยู่กันมา เก่าแก่ช้านานหลายปีแล้ว เคยมาทำครั้งหนึ่งเนาะเป็นไงบ้างณวันนี้โตขึ้นไหมครับ
ค่ะ โตค่ะ
โตขึ้นนะ
ค่ะ
ได้เห็นบอกว่าทำเสร็จมีคนมารับเลย
ค่ะ
ก็ทำให้มีตุ้งมีตัง
เลยเลยไม่มีดอกหญ้า ตอนนี้ไม่มีดอกหญ้าแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อในช่วงมีดอกหญ้าเราก็ทำ
ช่วงมีดอกหญ้ามันก็ช่วงเดือนที่สองมกรากุมภาค่ะ
อ่าช่วงช่วงเดือนอะไรนะฮะ
กุมภา
อ๋อช่วงช่วงหน้าหน้าร้อน
มัน ปีหนึ่งมันมีครั้งเดียวค่ะ
อ่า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 เนาะ
ค่ะ
ขายเกลี้ยง
เกลี้ยงหมดเลย
อ่า
ขายดีมาก
นะก็ทำให้เรามีงานทำ
มีงานทำ คนสวก็มีงานทำ
<laughs> อ่า
สูงวัย
อ่าใช่ใช่ใช่ไม้กวาดมีชีวิต
ค่ะ
<laughs> พิชิตความยากจน
ค่ะ
<laughs> กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มทำโคม
โคม
ประทีปโคมไฟค่ะ
ประทีปโคมไฟ
ประทีปโคมไฟนะครับ
ค่ะ
ถ้าไฟ
ของผู้สูงอายุ
ก็จะให้แสงสว่างสีสันเนาะ
ครับ
เวลาเข้าวัดเข้าอะไรเนาะ
ครับ
อ่า
ทั้งวัดทั้ง
อะอะไรนะ
บ้านก็ได้
บ้าน
อ๋อ
ถ้าเราใส่ไฟมันจะมีจิตใจมันจะสว่างเหมือนแสงเทียนเลย
อ๋อ อ๋อครับครับทำกันมาช้านานหรือยังต้องถาม
กำลังจะได้เดือน
กำลังกำลังจะทำเนี่ย กำลังได้ทำ
<laughs>
เพิ่งเพิ่งทำค่ะ
เรียน
เพิ่งเริ่มนะ
ถือว่า
อ่
ทาง
เพราะว่าไปที่โรงเรียนผู้สูงอายุเขาเขาเขาสอน
า อ๋อ ขายด้วยบริจาคด้วยช่วยวัดด้วย
จ้า
นะครับเพราะว่า
ขายด้วย
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ นะเป็นผู้สูงอายุนะ
จ้า
อืมเป็นไงทำให้เราไม่ว่าง
ก็เอา ก็ ก็เอามาบริจาควัดก็หลายแล้ว
อ่า
ถ้าถ้านี้ขายไม่หมดก็จะเอาบริจาควัดหมดเลย
อ่า อ่า โคมขายแพงไหมครับ
ไม่แพงนี่ลูกละร้อยลูกหกสิบบาท
อันนี้ลูกละร้อยค่ะอันนี้ลูกละหกสิบ
อ๋อ ทางเหนือมีงานบ่อยนะวัดก็ใช้บ่อยใช้เยอะ อ่าอ่า อ่ะอันนี้มันอันเนี้ยอันนี้กินได้ฮะลองชิมดูนะฮะ
แต่มันสวยกินไม่ได้
<laughs> เออถ้ากลางคืนเราเราใส่ไฟเข้าไปก็สวย
ต้องมีแสงสว่างครับ
ออกตามแสงนี่เลยนะ
ครับ
อืมอืม
กินกินได้ทุกอย่างแหละแต่มันต้องแปลเป็นเงินไปซื้ออาหารมากิน
ก็ อ่า ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราเราชราภาพแล้วล่ะแต่เรายังมีไฟอยู่ เป็นไฟแสงสีนะที่ส่องให้เราเดินได้
จ้ะ
<laughs> อ่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ทำให้เรา
งานลอยกระทงได้
อ่า พอจะมีเงินทองไหลเข้ามาในหมู่บ้าน เออ
ไหลเข้า
เออ
คุณคำลน
เออเออ
ให้เรา
เอาเอาเอา
ซื่นอกซื่นใจมาก
ครับไม่ใช่มีแค่วัด ชุมชนแต่มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนออกไปจากวัดม่วงคำของเรา อำเภอแล้วนะ
ตำบล
อ่า จังหวัดพะเยา
ตำบลห้วยแก้ว
ตำบลห้วยแก้วค่ะ
ตำบลตำบลห้วยแก้วเออ
บ้านม่วงคำ
ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา
อ่า ครับครับ นะ แต่ละคนก็อายุเยอะๆทั้งนั้นนะครับ
จ้า
แต่ยังมีงานทำ
ตาก็เจ็ดสิบสี่แล้ว
นะใครเหงา
ตาเจ็ดสิบสี่ยายเจ็ดสิบเอ็ด
<laughs> เออ
อันนี้ก็เจ็ด
เออตาเท่าไหร่ล่ะ
หกเจ็ดแล้วหกเจ็ด
เจ็ดสิบสี่ครับ
โอ้ <laughs> เออแล้วป้าเท่าไหร่ป้า อ๋อ <laughs> เจ็ดสิบสี่อ๋อ เจ็ดสิบหกสิบกว่าทั้งนั้นนะครับ
จ้า
แต่ยังมีรอยยิ้มนะอ่ายังมีเสียงหัวเราะ
จ้า
<laughs> ยังยืนอยู่ได้อีกหลายปี
จ้า
<laughs> ทางเหนือก็จะมีโคม โคมลอยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโคมลอย วันนี้มางานกฐินวัดม่วงคำ
ค่ะ
ของอำเภอภูกำยาวนะจังหวัด
ค่ะจังหวัดพะเยาค่ะ
นี่ก็เขาก็ร่วมกัน เพื่อเอาควันลมเข้าไป และให้มันดันขึ้นไปเด็กๆดีไหมครับ
ดีไหมครับ
ดี
เนี่ย
สวยไหมครับ
สวย
<laughs> โตขึ้นจะทำไหม
ทำไหมลูก
เออนะดูไว้นะ แล้วเดี๋ยวโดราหนูตัวใหญ่ๆขึ้นก็โหนไปเลย นะโหนเกาะไป เออดีไหม
ไม่อยากลอยขึ้นไป
เออ เออเอออ่ะวันนี้เขาจุดโชว์เราสามลูกใหญ่แต่เมื่อวานนี้โคมพวกนี้เนี่ยเป็นฝีมือของช่างเหล่านี้ทั้งนั้น ถือว่านะ เอาดีไหมครับ
ดีครับ
ไปใช่ใช่ใช่
เจริญรุ่งเรืองครับไปที่สูงดีครับ
<laughs> ไปที่ชอบที่ชอบ <laughs> อ่าเนาะ ดีดีไหมดีนะดีนะอ่าเด็กๆก็มาดูด้วยความตื่นเต้นเอาไปชะแงะดูข้างในนู้นข้างล่างอ่ะไปชะแงะดูดิ อ่ามาดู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 ดิเห็นไฟไหม ไปดู ควันควันไม่ใช่ เห็นควันไหม
มันดำ
อ่านั่นแหละมันจะดันตรงนี้ไป อ่า อ่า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 นี่ก็เป็นช่างทำเนาะ นะ
มันจะขึ้นตำราดี
ทำไมนะฮะ
ตำรานี่มันดีหน่อย
อ่า
อ่าปล่อยจุดแล้วก็ต้องขึ้น
สูงสุดแค่ไหน
สูงสุดก็ ประมาณเครื่องบินอยู่ตรงไหนตรงนั้น
เหรอ จะทำให้เครื่องบินตกสิ
อ่าลอยฟ้าขึ้นได้
เนาะ <laughs>
ปี ที่ผ่านมานี่ไปตกชัยภูมิ
เอาเลยไปนู่นเลยอ่ะโอ้โห
โคราช
ลมตีไปเนาะ
ลมติดแต่ก่อนนี้มันเขียนจดหมายติดมันเนาะ
อ่า โอ้ครับครับ
เขาโทรกลับมา
อ่าอ่าอ่า เออเอา
อันนี้ต้องไปไกล
เราทำมานานแล้วเนาะ
นะขึ้นละ
ครับครับมันไปลิบเลย ลอยไปฝั่งลาวมั้งเนาะ <laughs> เอาเอาเอา
ถ้ามันมาได้สูตรมันก็มาขึ้น
อ่าอ่าเอา
ถ้ามันได้สูตรปากก้นมันได้กันหมดต้องขึ้น
อ่า ก็
คือว่าประเพณีเก่าๆมันบ่มีแล้วเนี่ย
อ่า อ่าอ่าจะหมดไปละ
ผมก็เลยริเริ่มขึ้นมาก็
อืม
ปล่อย
อ่าอ่า
เป็นคมประเพณี
อ่า
ของเดือนยี่เพ็ญ
เอาเนาะ ขอบคุณมากนะที่จะทำให้
ครับครับครับ
พี่น้องเราได้ดูได้เห็นสิ่งนี้
อันนี้คือคือว่าเพียว่า ทำเพียกฐิน สามัคคีของวัดม่วงคำ
อืมครับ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 
นำด้วยอาจารย์ประยุน
ได้
สังยุต
อ่า แต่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 วันนี้สนุกจริงนะที่ผมได้มาเมืองพะเยา โอ้โหไม่เบาพี่น้องวัดม่วงคำเขาทำอะไรทำโอท็อปสูงล้ำ นี่คือวัดม่วงคำตัวดำๆแต่ใจดี ดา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  ดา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 
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง